บอกแล้วในไลฟ์มันของแท้นะครับใครที่ตามในไลฟ์แสดงความยินดีด้วยนะโอ้โหเมื่อวานสาดสดน้อยๆนะกดกันไป เจ็ดแปด ไม้โอ้โหแล้วบอลไวนี่ไม่ต้องพูดถึงบอลไวกินเต็มกันทุกข้อเลยนะครับกันตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับบอกได้เลยว่าเมื่อวานใครที่ตามมาหน้าไลฟ์เต็มข้อแบบเน้นๆอีกแล้วนะแล้ววันนี้นะครับก็มีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสดก็แจ่มนะครับบอกได้เลยวันนี้เจแปนพอมีให้กดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับเอาล่ะวันนี้ไม่พูดเยอะสี่โมงเจอกันเมื่อวานเต็มข้อขนาดไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเอาล่ะวันนี้ คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะวันนี้จะเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ต้องบอกว่าคู่นี้น่าสนใจมากๆจะเป็นทางด้านแมนซิตี้วันนี้เปิดบ้านเจอเฟเยนูร์ดนะครับต้องบอกว่าแมนซิตี้ก็ช่วงนี้ค่อนข้างหลุดโค้งไปไกลโคตรแล้วนะครับแล้วก็บวกกับตอนนี้ก็นักเตะที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็วันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับผมว่านะดูจากทรงแล้วนะครับเจอเฟเยนูร์ดก็คงไม่ได้ตึงอะไรมากแต่ต้องบอกว่าทางด้านเฟเยนูร์ดเองนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเชื่อว่าวันนี้นะครับกำแพงเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงเกินไปกับฟอร์มของแมนซีนะปัจจุบันนี้กับตอนนี้นะถ้าวันนี้จะไปเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับพระรองเต็มตัวไปเลยถ้าจะแพ้วันนี้ หนึ่งศูนย์ ก็คงเต็มกลืนแล้วนะครับและก็อย่างที่บอกไปนะวันนี้สี่โมงนะครับเจอกันแน่นอนสำหรับพี่ๆหน้าไลฟ์เดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดเต็มสดเช่นเคยนะครับและเจอกันหน้าไลฟ์วันนี้สี่โมงเย็นนะครับเอาเราวันนี้กอนเนอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ